สวัสดีครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับบอย Sukjai Antique นะครับ วันนี้ผมก็จะมีพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ แต่ดินนี่สวย สวยมากๆเลยครับ เก่า แล้วก็แกร่งนะครับ กรุทุ่งเศรษฐีนะครับ สวยมากๆมีอยู่กันอยู่ห้าองค์ ดูลายและชัดเจนนะครับ ก็ร่องแขนก็ลึกตามธรรมชาตินะฮะดู ดูแล้วธรรมชาติ แต่อันเนี้ยที่เขาได้มาแล้วก็เสร็จแล้วเขาก็มาล้างกัน นะครับ มาล้างน้ำแต่ว่ามวลสารหรืออะไรต่างๆในเนี้ย แร่ดอกมะขามอะไรต่างๆพวกนี้มันก็มองเห็นอยู่ นะครับ แต่มันสวยสีเนื้อจะออกคล้ายๆ อีกสีนึงไม่ได้ไม่ได้เป็นสีแดง แต่ออกจะสีเนื้อสีสวยๆเลยเงี้ยมัน ต้องต้องต้องดูเองนะฮะแต่สวย โอ้ชุดเนี่ยผมเก็บไว้นานละผมก็มีคนเจอเมื่อวานนี้เมื่อวานว่าจะออกมาหลายครั้งละ แต่ไม่ได้ออกมา วันนี้ไปดูอีกทีนึงก็เลยไปเจอเอาไปเจอก็แล้วออกมานะครับออกมาแบ่งปัน ให้ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ ในราคาก็เดี๋ยวไปดูในในในคลิปนะครับ แต่จะสวยงามทุกองค์นะครับ เห็นแล้วก็จะชอบ นะฮะ สำหรับอันนี้เอาไปใช้นะครับเรา พุทธคุณแรงทุกองค์นะครับ มีครูไม่จนซุ้มกอ นะครับซุ้มกอกำแพงเพชร ลองเอาไปใช้ดูอธิษฐานกันดูนะครับ อ ลองดูนะครับ <laughs> ว่าว่าจะจะไปขอได้ไหมนะครับคล้องคล้องซุ้มกออย่าลืมขอโชคด้วยนะครับ ซุ้มกอนี่เขาก็มีคาถาของเขานะครับอุนะอุอะไรเงี้ยเวลาจะคล้องคอ และอธิษฐานเอาไปจุ่มน้ำมันหรืออะไรเงี้ยเอามา หยดลงบนหัวออกรบไปหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็ในสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะมีบอกอย่างนั้นอยู่ นะครับเขาจะมีขั้นตอนการ สวดมนต์หรือว่า วิธีการขอโชคขอลาภอะไรเงี้ยฮะก็ ก็ได้เหมือนกันลองไปศึกษาดูนะครับ ก็ลองดูว่าสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาได้เลย นะครับผมยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับโทรเข้ามาถามได้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพราะว่าจะได้ มีคนเห็นเยอะๆนะครับก็ฝากด้วยขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ